คนวันเสาร์ไม่เอาไอ้พวกเผด็จการมุ่งแต่ทำรัฐประหารใจมันซามจนเหลือทนอดกลั้นต้องออกไปไล่พวกมันทำคนไทยนั้นต้องน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงป้าปวมรู้หรือเปล่าทิ้งเขี้ยวขาดไทยแล้วออกอย่างก้าวช่วยกันหนุ่มสาวเพื่อประชาธิปไตย คงไม่มีอะไรให้ทำหรืออย่างไรถ้าเมืองไทยให้ถอย หลัง นึกว่าตัวเป็นนายตายแล้วมันก็ไพร่เหมือนกันยังจำได้ไหม เมื่อตอนเป็นไพร่เป็นสุขแค่ไหนมีรอยยิ้มให้กันพอทำรัฐประหารผู้คนสาปแช่งโปรดอย่าดูแคลนประชาชน มาร่วมต่อต้านพวกรัฐประหาร อย่าให้พวกมันเข้ามาย่ำยี ชีวิตของเรามาถึงตอนนี้คงไม่ให้ใครเอาไปได้ฟรี
แต่วันที่ผมไม่ให้จับมีอีกวันหนึ่งโอ้โหวันนี้ เสียวมาก มีผมไปพักอยู่ที่หนึ่ง ผลปรากฏว่ามีทีม ตำรวจนอกเครื่องแบบประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนมาปิดล้อมไม่หมดแล้ว ปิดล้อมแล้ว ผมก็กำลังจะลงไป คนที่อยู่ในที่พักผมบอกคุณไปทำอะไรไว้หรือเปล่าผมบอกเปล่าไม่มีอะไรเนี่ยมีคนมาล้อมไม่หมดแล้วนะผมบอกล้อมก็เรื่องเขาเนี่ยไม่เกี่ยวอะไรผมเพราะเขาไม่รู้ว่าผมเป็นใคร เขาบอกมาหาคุณเนี่ยนะเฮ้ยมาหาผมได้ไงผมไม่รู้จักใคร คุณจะไปนะผมจะไป คุณอย่าไปผมจะไป คุณอย่าไปกูไม่ไปก็ได้ กลัวเหมือนกันเขาบอกมันมา สามสิบสี่สิบ คนมาเป็นรถตู้มาเป็นรถกระบะมารายล้อมไว้หมดแล้ว ผลปรากฏว่าผมหนีครับ มันก็มั่นใจมากเลยมันล้อมไว้หมดแล้ว มันล้อมไว้หมดแล้วผมก็หนีกระโดดข้ามกำแพงชั้นหนึ่งกระโดดข้ามกำแพงมาอีกบ้านชั้นกระโดดมาอีกชั้นหนึ่งขาแทบหักมาถึงริมถนนพอดี เห็นแล้วมันมีปากซอยสองปากซอยคนเต็มพรึบเลย ผมเรียกแท็กซี่ปุ๊บเพ่นเลย ขั้นตอนเตรียมติดคุกคือทำใจแล้ว คราวนี้จะติดคุกยังไงล่ะให้มันเท่ๆอยู่ๆไป รับสารภาพไปมอบตัว อืมมันก็ไม่น่าจะใช่เราเดี๋ยวก็โดนคอรหาอีกว่าเข้าข้างเขาไปรับจ็อบเขาหรือว่าโดน ให้เงื่อนไขมาอะไรก็แล้วแต่ผมก็เลยคิดว่า ต้องหาวิธีติดคุกให้มันเหมือนอย่างกับว่าเขามาทำให้เราติดไม่ใช่เราไปยอมติด ก็เลยโทรศัพท์ไปหาลูกสิ้นเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โทรไปหาลูกนี่นะเดี๋ยวพ่อจะนัดเจอที่ห้างแพลตินัมประตูน้ำนะพรุ่งนี้สิบโมงนะมาให้ได้อย่างเงี้ย โทรปุ๊บปิดเลย เรียบร้อยแล้ว มันฟังชัดเพราะผมส่งชัดเหมือนกัน มึงต้องชัดแน่เพราะกูพูดชัดแล้วกูโทรไปให้มึงฟังชัดๆนะ มันมาตามนัด ผมก็เลยคุยกับลูกสาวกับลูกเขยว่าเนี่ยเดี๋ยวพ่อคงจะต้องติดคุกแล้วล่ะเพราะว่ามันอยู่ไม่ได้นานนะลูกดูแลร้านไปนะนี้ พูดยังไม่ทันขาดคำเลยมันมาแล้วนั่งแป๊ะ คุณสุชาติคุณคงรู้นะว่าผมมาทำไม กูรู้มึงจะมาทำไม รอห้านาทีได้ไหมผมคุยกับลูกก่อนมันบอกว่าได้เออมันก็นั่งฟังผมผมก็สรุปกับลูกเรียบร้อยแล้วก็ให้มันจับโดยดีมันก็กระซิบข้างผมผมให้เกียรติคุณนะผมจะไม่ใส่กุญแจมือ จริงๆถ้ามึงให้เกียรติกูมึงก็อย่าจับสิมึงเสือกมาจับทำบ้าอะไรเสือกจะมาให้เกียรติอีกยังจะมาเอาบุญคุณอีกเออได้มันก็เอานิ้วมาร้อยไอ้เนี่ยหูกางเกงข้างหลังแล้วก็ยกไปก็ประกบสองข้างก็เดินไป มันเท่มากเลยคนในห้างดูมันพรึบ แล้วนี่มึงพวกมึงทั้งนั้นเลย โอ้โหมึงมาอย่างกูเป็นโจรน่ะ ไอ้นี่กูพระเอก กูไม่ใช่โจรพระเอกของระบอบประชาธิปไตย มึงรู้ไหม มึงมาจับพระเอกมึงไม่ได้จับโจร
คนวันเสาร์ไม่เอาไอ้พวกเผด็จการมุ่งแต่ทำรัฐประหาร